Meenakom
มาร์ทจะชนะกูอ่ะมึงต้อง5 แต้มแล้ว
เฮ้ย
ชู
พี่พิบ ผมเซ็ตนะผมเซ็ต
มาร์ททีเดียวมาร์ทนี่มาร์ท แล้วก็มันน่าจะมี
สเปคไหมอย่างก้าวสเปคไหม
โอ้ยก้าวน่าจะเป็นสเปคผู้ชายหลายคนนะ
อันนี้ก็คือยอมรับ
ใช่ไหมตอบแบบ แล้วแต่คนจะคิด
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ช เอช นี่วันนี้ชัดเลยเรากำลังจะมาแข่งนี่กีฬายอดฮิตตอนนี้เลยคือช่วงเย็นๆเนี่ยทุกคนต้องหยิบมือถือขึ้นมาเชียร์นะเพราะทีมชาติไทยของเรากำลังแบบแข่งวอลเลย์บอลเป็นแบบรายการระดับโลกฮะเหมือนชนะรัวๆเลยตอนนี้ก็เลยเนี่ยแหละวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่จะได้มาแข่งวอลเลย์บอลคือแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเขามีความสามารถทางด้านกีฬาหลากหลายมากมีทั้งฟุตบอลปิงปองแบดมินตันว่ายน้ำแล้วก็วอลเลย์บอลนี่คือความสามารถเขาหลากหลายมากผมเลยจิ้มเลือกวอลเลย์บอลมาเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่ากีฬานี้เนี่ยมันจะแบบเล่นยากขนาดไหนแล้ว trick การเอาชนะมันเป็นยังไงแต่สิ่งที่แปลกใจเน็ต นึกว่าเขาตั้งผิดมันสูงไปปะนี่นะดู
แล้วเวลาดูเขาแข่งเป็นไง
คือเขากระโดดบล็อกเลย สมมุติผมกระโดดบล็อกให้ดูนี่ไงเฮ้ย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 
หัวยังไม่
เฮ้ยมันต้องกระโดดสูงและอะไรกันขนาดนั้นแล้วกระโดดทุกช็อตนะแต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถเราอ่ะเดี๋ยวไปเจอแขกรับเชิญเราเลยดีกว่าไป โทษนะครับน้องเดี๋ยวหยุดเล่นแป๊บนึงขอเก็บเสียงแป๊บนึง
หยุดเล่นแป๊บนึงครับขอเอาเสียง
<laughs> นี่พี่เกต ขอถามนี่ก่อนความผูกพันพี่กับวอลเล่ทำไมพี่จิ้มมาเป็นวอลเลย์บอล
ครับผม คนที่จิ้มเป็นบอลเล่ คือมาร์ทอ่ะมาชวนผมใช่ป่ะแล้วก็แบบว่าผมไม่อยากเตะฟุตบอลกับพี่แล้วเพราะเราเตะด้วยกันบ่อยแล้วอยากเห็นพี่ทำอะไรอย่างอื่นบ้างผมก็คิดว่าจะทำอะไรดีวะก็เลยปิงปองแบดว่ายน้ำวอลเล่อะมาร์ทเลือกจะทำอะไร
ผมก็เลยจิ้มกีฬาที่ยอดฮิตของคนไทยตอนนี้ก็คือวอลเลย์บอล
ใช่ก็คือวอลเล่
ผมอยากลองมานานแล้ว
จริงๆอ่ะความผูกพันของผมกับวอลเล่อ่ะผมไม่ได้เล่นวอลเล่เก่งหรืออะไรแต่ว่า
เป็นตัวนักกีฬาไหม
เรียกว่าเป็นนักกีฬาสีได้ป่ะแบบนี้เรียกว่าได้ป่ะ
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬา
ก็ถือว่าเล่นเป็นถ้าพูดถึงทักษะการเล่นวอลเล่ก็ถือว่า basic พื้นฐานพอมีแต่ว่าแบบไม่ได้เก่งอะไร แต่เนี่ยตั้งแต่กูมายืนเนี่ยมึงอะตีไปหลายลูกนะมึงซ้อมไปเยอะนะ
ให้มาซ้อมมาชั่วโมงหนึ่ง
ผมเนี่ยที่มาเล่นวอลเล่เนี่ยผมห่างหายจากวอลเล่มาแบบก็มี10 ปีเหมือนกันนะ เฮ้ย
เรา
เอ้ย เป็นไง
นี่ห่างหาย10 ปีแล้วพี่ทำสิ่งนี้ให้ผมเห็นเหรอ
เราพอ under ได้อะไร
พอมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแนะนำสำหรับจุดเริ่มต้นนะขอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึง
อ๋อ
under มือต้องยังไง
under อย่างนี้อย่างนี้
มือต้องอย่างนี้
อย่างนี้
ใช่แล้วมันจะโดนแถวๆเนี้ย อ๋อคือเราใช้ตรงนี้ under นะ ใช่ใช่มันจะไม่โดนตรงนี้ มันจะโดนแถวๆบริเวณเนี้ย
อ่ะถ้าเราใช้ตรงนี้ทำไมเราต้องทำมืออย่างเงี้ยพี่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ทำอย่างนี้ได้ปะ
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราตีวอลเล่แบบนี้แล้วทำแบบนี้นะฮะทุกคนแล้วก็มาประกบกัน แล้วก็อย่างนี้ว่านิ้วมึงหัก
เสิร์ฟอะไรพี่เสิร์ฟใช้ตรงไหน
อันนี้ เสิร์ฟเมื่อก่อนมันจะมีเสิร์ฟแบบโปรกับเสิร์ฟแบบฝึกหัด
เอาโปร
โปรมันจะมีสองแบบโปร โปรมากๆกับโปรนิดหน่อย
เอาโปรนิดหน่อยก่อน
ก็โยนไปแล้วก็ตบแต่มันจะมีอีกแบบนึงที่ไม่แรงมากแต่ว่าก็พุ่งพุ่งอยู่ก็คือเคาะใช้เนี้ยเคาะเปี้ยงอย่างนี้แบบนี้ถ้าเกิดว่าแบบคนที่เป็นนะใส่แรงนิดนึงมันบอลมันส่ายด้วยนะ
อ๋อเหมือน
มันยิงแบบโรนัลโดอ่ะ
knuckle shot อย่างนี้
ใช่แบบปุ้งอย่างเงี้ยแต่ถ้าโปรมากๆคือกระโดดเสิร์ฟกระโดดเสิร์ฟอันนี้อย่าไปยุ่งเพราะมันเป็นทักษะขั้นสูงมากๆ
ใช่ ซึ่งที่ผมมาซ้อมกับผมซ้อมสิ่งนี้แหละ
อ๋อแล้วก็เสิร์ฟแบบสมัครเล่น
อ๋ออันนี้
เฮ้
play safe ยังไงก็ลง
ไม่ถ้าบางทีแรงไปก็ลงข้างหลังเหมือนกัน
เลยเหมือนกันเอาวันนี้ซึ่งกติกาคิดมาแล้วพี่เราแข่งทุกทักษะ
นี่กูรื้อฟื้นเลยนะเนี่ย
ของวอลเลย์บอลเลย
อ๋อ
ตั้งแต่เดาะสองรอบแล้วแต้มรวมกัน
ดอก โหยอย่างนี้พี่ดอกถึงเย็นเลยนะมาร์ท
ผมตีสอง ผับปิดอะผมเดาะถึงผับปิด
โอเคถ้างั้นพี่อาจจะง่วงก่อนพี่เป็นคนนอนเร็ว
เริ่มโดยการแข่งขันทักษะพื้นฐานที่สุดของวอลเลย์บอลนั่นก็คือการตี under มีโอกาสให้คนละ2ครั้ง ใคร under ลูกได้โดยไม่ตกพื้นมากกว่าเป็นฝ่ายชนะไป
เดี๋ยวพี่ต่อให้เลยครั้งแรกพี่จะดอกสัก10 ทีพอ
แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นั้นแล้วก็พี่ก็เอ้ยพลาดว่ะแล้วสมมุติว่ามาร์ทได้สักแบบ30แล้วครั้งที่2พี่ค่อยแซง
เฮ้ย
โหดว่ะ
มาแนวพี่อเล็กเลยกดกู แก๊งนี้ชอบกดนี่หว่า
อะไรคุณขี้โม้ โอเคโอเค
1 2โอ้โห พี่เกต พี่เกตพอแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่
เอโร่ เท่าไหร่
ปล่อยตกให้ด้วย24
มีเซต3 ที
อ๋อ เอาละเซตประคองได้ฮะ
ได้
21เหลือ21วู้ ลงมาแรงมันอ่ะ6 7 8 9 10 12ยัง เท่าไหร่
21 เท่า
มา21 เท่าพี่
ได้ดิ
ตาพี่ต่อ
ได้อันนี้ให้พี่อย่างนี้อย่างนี้เลยเอาปะล่ะ
พี่จะแขนเดียวเหรอ
รอเล่นรอเล่น
เฮ้ยว้าวจริง
ขี้โม้วะเหมือนเล็กว่ะ เชื่อมันไม่น่า
พอๆกันนะทักษะเขาจีจานนะด้านนี้
พี่ไม่น่าติดนิสัยอเล็กมาเลยวะ อ่ะโอเคให้พี่ดอยอีกทีอ่ะ
21มา พอแล้วเหนื่อยโอ้ย เดาะด้วยเท้ายังไม่ได้3ครั้งเลยแบบนั้นอะ เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่30รวมเซตป่ะอ๋อเมื่อกี้ได้เดาะจริงๆอีก30ที
ลุย เอา แววตามันโคตรมุ่งมั่นอ่ะ ดีมาร์ทดี พี่ชอบความทุ่มเท ดี ดี
เชี่ย เท่าไหร่เนี่ย นี่เจ็บเข่าเลย
เมื่อเอาเข่าลงอ่ะ
อ่ะเกมแรกก็ตามภาพ <laughs> พี่เกดได้ไปทั้งหมด51ผมได้42
ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่ถือว่าเป็นการจับวอลเลย์บอลครั้งแรกกับครั้งแรกในรอบ10ปีนี่ครั้งแรกของชีวิตก็ถือว่าโอเคอยู่
ขอบคุณครับ ครั้งแรก ได้โอเค2เกมชนะ
ต่อไปเป็นเรื่องราวของความแม่นนี่เด็กๆผมชอบเบคแคมผมชอบลูกนิ่งอยู่แล้วเป็นลูกเสิร์ฟ
โอเค
ไป
การแข่งขันต่อไปเป็นทักษะในการเสิร์ฟ กติกาก็คือ ที่สนามฝั่งตรงข้ามจะมีพื้นที่กำหนดไว้ โดยในแต่ละพื้นที่จะมีคะแนนไม่เท่ากัน ผู้เข้าแข่งขันเสิร์ฟลูกไปตกตรงไหนก็จะได้คะแนนไปตามนั้น มีโอกาสให้เสิร์ฟคนละ 5 ครั้ง ใครทำคะแนนได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ
เอายัง
ลูกแรกลูกแรก เอา ศูนย์ ไป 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 เชี่ย ห้าลูกที่สาม เฮ้ย เฮ้ย
Three
two two
เท่าไหร่
สามก็สามลูกที่สี่ อ้าว ได้แปดได้แปดลูกท้าย
ไป ไป
เอาละพี่เกดได้8คะแนน
เท่าไหร่วะ โอเคโอเค
เราเอาแบบ safe safe เลยนะลง2อย่างเดียวกูชนะแล้วมาตามผมตามผม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาอยู่พี่เกดเอาไหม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 
หนึ่ง
พี่เกดกวนพี่เกดกวน
no no no
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
one
เอาไหมเอาไหม
one
ลูกแรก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 
อ้าว อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว มาร์ทจะชนะกูอ่ะมึงต้อง5แต้มแล้ว
เฮ้ย
ชู
ขาดอีก6แต้มเหรอ
แป๊บนึงอีกกี่ที กูให้3ทีเลย
งั้นลูกแรกไม่นับไป
ทู
สามป่ะ
ทู
เป็นสี่เป็นสี่
สี่เอาลง5ชนะเลย ถอยหลังแล้วออกแรงนิดนึง ออกแรงออกแรงหน่อย แรงไป บอกว่าให้ออกแรงหน่อยหน่อยคือหน่อยอ่ะอีกลูกหนึ่งไปมัดจุไปอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้แถมนะแถมนะลูกนี้ ให้คะแนนคูณ2ด้วยลูกนี้เอาให้คะแนนคูณ2ด้วยลูกนี้เอา ให้คะแนนคูณ2ด้วยลูกนี้เอา
ลง2อย่างเดียวกูชนะแล้ว อ่ะผมได้4แล้วสำหรับลูกเสิร์ฟพี่เกดได้8
ครับผม
แต่บอกเลยว่า2เกมแรกมันไม่ใช่วอลเลย์บอลที่แท้จริงพี่
วอลเลย์บอลที่แท้จริงต้องเป็นไง
เกมที่3เนี่ยแหละ
มันคือยังไง
ที่ผมให้พี่เนี่ยเอาเพื่อนร่วมทีมที่พี่ไว้ใจมา
โอ้ยเอาไว้ใจเรื่องอะไรเรื่องฝีมืออะไว้ใจแต่นิสัยไม่ไว้ใจ
เอานิสัยไม่ไว้ใจยากเหรอขอเชิญเพื่อนร่วมทีมพี่เกด
เฮ้ยเพื่อนร่วมทีมมานี่หน่อยดิ
นี่
เพื่อนร่วมทีมของผมครับคุณเก่งนัชวาน
และของผมนะครับเด็กปั้นผมเองบีฟศิลสันนั่นเอง
น้องคนนี้ที่เขาเล่นบาสเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่คือพวกเรา4คนเนี่ยเตะบอลด้วยกันอยู่แล้วด้วย
ก็เลยแข่งกันในสนามบอลมาเยอะแล้ววันนี้ชวนมาแข่งกันตี
วอลเล่
ใช่ซึ่งพี่บีฟเนี่ยเชี่ยวชาญในการตีอยู่แล้ว
ตี
วอลเล่ใช่ เราแข่งกันเซตเดียว25แต้มจบเลย
โอเคแต่ของเราผมว่ามีกติกาพิเศษเพิ่มมันหนึ่งนะ
คืออะไรพี่
ใช้เท้า เพราะจริงๆวอลเล่จริงเขาก็ใช้เท้างัดลูกได้
แต่เราให้ได้ทุกจังหวะได้
เราให้ทุกจังหวะได้แม้ว่าจะเป็นการใช้เท้าข้ามไปหรือคุณจะกระโดดฟาด หรือคุณจะให้เพื่อนทำแบบนี้แล้วคุณจะวิ่งไปเหยียบมือเพื่อนแล้วก็กระโดดฟาดคุณก็สามารถทำได้แบบเฮ้ยมา
โคตรการ์ตูนเลยโคตรการ์ตูน
โอเค
งั้นตามนี้และที่เพิ่มเติมก็คือว่าถ้าพี่เกตชนะเกมนี้พี่เกตก็ชนะเลยแต่ถ้าทีมผมชนะผมก็ชนะเลย
อ้าวได้
มาเล่นทำไม
เป็นประกอบให้มันครบเวลาเฉย
ถ้ากูรอตั้งนานก็คือไม่มีอะไรเลย
ใช่มาพร้อมแยกย้าย
พร้อมดีไป
รอบสุดท้ายเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมละ2คนโดยปรับลดกติกาการเล่นให้ง่ายขึ้นสามารถโดนเน็ตได้ใช้เท้าช่วยได้สบายๆสไตล์ Marchu แข่งขันกันทั้งหมด1เซตทีมไหนทำคะแนนได้25คะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะ
อะไรวะ
ไป เอาเฮ้ย ไป
ไป
เอ้ย
เอ้ย
เอา
ไปโอ้ย
เอ้ยตัว
เชียแต้มไหลว่ะ
เอาไป บิ๊บเสิร์ฟดีบิ๊บ โอเค 3-2
เชี่ยยังไม่มีแต้มแบบ rally point เลยอ่ะ
เฮ้ยโทษดีมากได้
เฮ้ยเหี้ย ออกปะ พี่พิบ ผมเซ็ตนะผมเซ็ต
มาทีเดียวมาดีมา เฮ้ย มาเข่า เดี๋ยวพอเล่นเสร็จอ่ะเช็คพื้นสนามด้วยนะไอ้มาร์ทอ่ะเข่ากระแทกพื้นสนามประมาณ4 รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเตะบอลไม่ได้ save เข่าด้วย
save เข่า save เข่า
ดี
พี่พิบอ่ะ สวยว่ะลูกนี้สวยว่ะ
สวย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  out out เฮ้ยพี่เก่งเสิร์ฟป่ะ
มันเบี้ยวได้ไงวะ อะไรวะโดนไข่ตัวเองเหรอ
ดีมาจุเสร็จ
ผมเอง โอ้โห ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เห็นได้ชัดว่าถนัดเตะบอล
ไอ้เป็นอะไรเป็นอะไร
ดี
เป็นอะไร ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มึงทุบใช่ไหม
เอ
ทุบแบบมันคุมทิศทางยากกว่ามือ
โอเค
อว่ะ
เพราะว่าสัมผัสมันเยอะกว่า
โอเค เอ้ย เฮ้ยระวังเข่า
ไอ้เหี้ยโคตรทุ่มเทกูรักเพื่อนร่วมทีมกูอ่ะพี่มา
เอ้
เอา
ย เรียบร้อย สวยเอ้ย
นี่
โอเคโอเค
แย่แล้วว่าไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วสวดละ
ไม่ไป
ดีพี่เก่งเอา แต้มนี้สวยไป
เมื่อกี้เตะสวยแล้วนะ
นี่โอ้โห
โอ้ย
นี่โอ้โห
โอ้ย
โดนจังหวะสองว่ะโทษที
ผ่านได้หรือเปล่า
สวยปิ๊บสวย เมื่อกี้กูพูดตรงนะขากูตายแล้วอ่ะ กูเหนื่อยแล้วอ่ะ มา สวดรับดีมาก เอ้ย สวดรับ ดี เฮ้ย
ได้พี่บิ๊บ
มา สวย
สวยมาก้
เฮ้ยโอ ย เยี่ยมเว้ย เก่ง เฮ้ย
เออ เออ
กดเลย พี่ เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดีมาปล่อยพี่เก่ง โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่21 23ปล่อยพี่เก่ง โอ้แค่นี้พอ พี่เก่งมา ฝั่งนู้นไป ฝั่งนู้นไป เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาเชียร์มาปฏิหาร
match point เหรอ
โอ้โห ไอ้ จานเขาเหมือนเอาจริงลูกเดียวอ่ะ โอ้จาน แต่เขาสู้แล้วนะเขาพยายามรับแล้วนะ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ทีมชนะได้แก่ทีมพี่มาร์
ไม่น่าแถ วันนี้ขอบคุณพี่เก่งกับพี่บีมาก
ขอบคุณมาก
ที่แบบอยู่ดีก็เอาวันว่างเนี่ย
ตัว thank you มาก
มาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้
พี่ขอบคุณมาก
ยินดีพี่ยินดี
โอเค
เฮ้ยมันมากมันมากมันมาก
ทีมผมกับพี่บีก็แพ้ไปทีมไรเดอร์สตาร์ไรเดอร์
แต่เดี๋ยวเราไปเจอที่สนามบอล
เดี๋ยวไปเจอสนามบอลต่อนะ
ก็แพ้อยู่ดี แต่ตอนแรกจะไม่ได้เป็นสองคนนี้นะผมจะเอาวอลเล่ทีมชาติมา
มึงโหดจังวะ
แต่คิวอะไรมันไม่ได้หรอก
อ๋อ
อ๋อเหรออันนี้นี่พวกเรามาแทนใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากใกล้เคียงนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะเก
ถือว่าได้
โอเค
ชนะไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะจบไปแล้วสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลมาคุยกับพี่เกนิดนึงคือในมุมมอง
ครับ ได้ ไม่ต้องโดดเชือกคุยแบบเบเบ้นะไม่ต้องนะกูเห็นอาการมึงแล้วแบบกูขำอะโอเค
ไม่ไหวจริง
อ่ะ
คือในมุมมองผมอะพี่เกคือแบบ sportsman มากเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ภาพจำแรกคือบอลช่องสามแล้วพี่เกคือในใจนะ
เออ
คนนี้ไม่เล่นบอลดีว่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ประมาณนั้น เล่นบอลใช้ได้ว่ะรู้ว่าพี่เกชอบเตะฟุตบอลมาก
ใช่
แล้วทำไมถึงเป็นแมนยูพี่ยังไม่เคยถาม
ตอนนั้นแมนยูต้องไอ้นี่จำได้ว่าเริ่มดูบอลครั้งแรกแล้วเอริกคันโตนาใช่ป่ะ
อ๋อ
ทำปกตั้ง
อ่า
เราก็ถามเพื่อนทำไมทำปกตั้งเพื่อนบอกคนนี้ไงคันโตนาไงเราก็เริ่มศึกษาดูบอลอะไรเงี้ยก็ไปดูบอลบ้านเพื่อนแต่ก็ไม่สนุก แล้วก็จนมาดูแมนยูแล้วก็แบบฝืนดูแมนยูไปเพราะเพื่อนบอกว่าทีมนี้เก่ง
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเหมือนแบบอ่ะเพื่อนกูบอกทีมนี้เก่งกูชอบทีมนี้ด้วยก็เลยติดตามแต่คราวเนี้ยไอ้ความที่ชอบทีมเนี้ยตอนนั้นมันยังไม่ได้ชอบจริงๆไง
อืม
แต่มันดันแบบเหมือนแบบเป็นทีมที่เราปักหลักแล้วว่าเราจะติดตาม
อ่า
แล้วช่วงนั้นแมนยูเป็นยุครุ่งเรือง
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ชนะเรื่อยๆแล้วก็มาจนปี3แชมป์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นทีมที่เราแบบเหมือนผูกพันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
มีช่วงหนึ่งผมนั่งเขียนเบอร์หลังเสื้อผมจำได้ทุกคนเลยใครใส่เบอร์อะไรเดนิสเออร์วินแกรี่พัลลิสเตอร์แบบเขียนแบบตั้งแต่ยุคนั้นอะตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยแบบว่ามันเหมือน
อ่า ไอ้เนิร์ดเหมือนกันนะเนี่ย
เนิร์ดป่ะ
แต่ความเนิร์ดของเขาเนี่ยผมไปซึมซับมาก็คือวันที่แมนยูมาไทยเพื่อเจอลิเวอร์พูลแดงเดือดสุดยอดคนนี้คือมาหมดกล้องซูมเสื้อลายเซ็นปากกามาแต่เช้า
เพื่อ มันเป็นความฟินหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปฟินแบบนี้ได้ที่ต่างประเทศนึกออกปะต่างประเทศเราได้บรรยากาศการดูบอลจริงแต่แบบนี้มัน
อืม อืม
exclusive มากก็เลยแบบดีใจที่ได้ไป
วินาทีที่เขาเอาปากกามาเซ็นตรงเนี้ยเป็นไงตอนนั้นเป็นไง
มันตื่นเต้นนะ
มันแบบ
ว่ามึงไม่ต่างกับกูหรอก
<laughs> ผมแบบ
บอก
อย่างเงี้ย
ซันโชซันโช I support you your number ซันโชก็เซ็นเสื้อให้
แต่เข้าใจ feel นะใจมันเต้นแล้วก็ไม่กล้าสบตาพออยู่ใกล้ๆเขาเราแอบดูผิวเขาดูแบบใกล้ๆเขาเป็นยังไง
โหยนี่ตัวจริงหูขาเบลเลอร์เลยอ่ะ
เป็นยังไงวะ
โหยเนี่ยรองเท้าทำไมเท้ามันเบอร์ใหญ่วะอะไรเงี้ย
รอยสักอยู่ตรงนี้เหรอ
อะไรเงี้ยก็เหมือนกันนี่เราอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
นั่นแหละก็เลยไปตามรอยแมนยูกับผมมาช่วงนั้นคือแบบเจอกันบ่อยมาก
ใช่ ข้างใครนะ
ทั้งไข่ผ่านฟุตบอลไปแล้วมาที่รายการหน่อยพี่เกตคือตอนนี้เพิ่งกลับมาทำ
ใช่คนดีที่ไหน
ถูกไหมแล้วทำไมก่อนหน้านั้นถึงหยุดไปอะพี่
ก่อนหน้านั้นมันด้วยคิวมันยากด้วยแล้วก็หมดซีซั่นแล้วก็ทะเลาะกันด้วย
อืม จริงเหรอเอาดิ
<laughs> แต่ว่าทะเลาะคุยได้ไม่ใช่เรื่องแปลก
เออ
ทะเลาะกันแบบไม่รำคาญว่ะเดี๋ยวค่อยทำกันเลิกทำอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการทะเลาะแบบรู้สันดานเพื่อน get ป่ะ
อืม
ไม่ได้ทะเลาะกันแบบจะเลิกคบอ่ะเป็นการทะเลาะแบบรู้สันดานโอ้โหมึงรำคาญเนี่ยก็ถามไปมึงก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนั้นก็เลยแบบหยุดไปก่อนจนมาเนี่ยซีซั่นเนี้ยไอ้บอยก็เป็นคนต้นคิดเพราะว่ามันเห็นคลิปเก่าๆแล้วแบบหลังโควิดด้วยว่างๆด้วยเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยตอนนี้
อืม
on air ไปประมาณ5 EP
ครับ
แต่เราถ่ายกันไปแล้วถึงประมาณ10ละอย่างต่ำๆน่าจะมี12ก่อนตอนนี้
ก็สัญญาว่าจะไม่ทะเลาะกันก่อน
ทะเลาะตลอดทะเลาะตลอดทุกวัน
แล้วถามนี่หน่อยชีวิตรักหน่อยชีวิตรักทุกวันนี้ก็คือโสดมากี่ปีพี่เหงาไหมเนี่ย
ชีวิตรัก ก็2 ปีได้มั้ง
2 ปี
ไม่เหงาไม่เคยเหงาความเหงาไม่ใช่เรื่องลบ
เออ
ส่วนตัวเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันเป็นคนแบบชอบอยู่คนเดียวชอบทำอะไรคนเดียวแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะปิดกั้นว่าแบบจะยังไม่อยากมีแฟนหรืออะไรที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแบบตาม step ของมันนะ
เอาแล้วด้วยวัยด้วยอะไรแบบคือน้องบอกว่าที่บ้านนี่คือคุณแม่อยากหาลูกสะใภ้ได้แล้ว
ก็เคยมีประเด็นแบบนั้นขึ้นมา
คือแบบจับมาแบบเขาเรียกอะไรคุมถุงชนเงี้ยหรอ
<laughs> ก็เคยคุยกับพ่อกับแม่เหมือนกัน
อืม
จริงๆไม่ค่อยได้พูดที่ไหนนะเรื่องแบบนี้
เออที่นี่ที่แรกที่แรกที่แรก
มารายการนี้รายการแรก เอาที่แรก
ยังไง
มันเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละนิดหน่อยเราอ่ะค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนกับทัศนคติของเราเองก็เคยพูดกับเขาไปเหมือนกันว่าเข้าใจว่าบางทีก็อยากอุ้มหลานหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าพ่อกับแม่ต้องคิดนะว่ารักนะฉันรักเธอนะกุ้งรักนะพ่อรักนะ
อ่า อ่า
คุยกับพ่อกับแม่แบบนี้แต่ถ้าเกิดจะให้เกสอะแบบว่า
เออ มีลูกให้
มีลูกให้อย่างเงี้ยแต่ต้องรู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเรื่องเยอะนิดนึงอะทั้งความที่ส่วนตัวเป็นแบบนี้ด้วยอะยังไม่ได้ลดเพดานตัวเองลงมาอันนี้รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดจะมีคู่อะอาจจะต้องลดเพดานหลายๆอย่างของตัวเองลงมา
อ๋อคือหมายถึงสเปคที่เราวาดภาพไว้
สเปคด้วยแล้วก็ใครจะมารับได้อะผู้ชายแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องลดของเราลงมาไงถึงจะมีใครสักคนได้
ต้องยอมปรับเข้าหาเขาด้วย
ถูกต้องณตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแบบเนี้ยมีความสุขดีก็เลยแบบยัง
อ่ะแล้วน้องผมมาก้าวอ่ะก้าวสุภัทรนี่มันยังไงตอนนี้น้องโสดอยู่ปะโสดด้วย
ก้าวเหรอ ก้าวมันบอกมันโสดตลอดนะก้าวอ่ะ
เออเป็นไปได้ไหม
ผมว่าเรื่องก้าวน่าจะเป็นกระแสเรื่องเคมีจริงๆอ่ะนอกกองกับก้าวอ่ะก็ไม่ค่อยจะได้คุยกันนะด่ากันด้วยซ้ำ
เออ
ก้าวมันชอบแกล้งผม
อ๋อ
ก้าวมันชอบพี่เกมชอบแซวก้าวมันชอบแซวเราแล้วเราก็เป็นสายแบบไม่ต่อสู้ไง ยอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันน่าจะมี
สเปคไหมอย่างก้าวสเปคไหม
โอ้ยก้าวน่าจะเป็นสเปคผู้ชายหลายคนนะ
อันนี้ก็คือยอมรับ
อันนี้เลี่ยง
<laughs> ตัวเองก็
ใช่ไหมตอบแบบ แล้วแต่คนจะคิด
ไวมากเลยนะเป็นการเลี่ยงแต่ว่าแบบ
ปกตินักข่าวก็ถามผ่านๆเลยนะไอ้นี่มันเจาะ ไม่คือก้าวก็สเปคแหละก็น่ารักแต่พูดจาแบบแมนๆนะ
นี่คือทางเรา
เฮ้ยพี่เกดมึงแม่งโอ้ก้าวโอเค
อ่า
ส่วนตัวไม่ได้คิดที่จะแบบไปข้างหน้าด้วยสัมพันธ์แบบนั้นเพราะว่าทำงานกับน้องมันก็มีความสนิทมันเห็นกันนะเขาน่ารักก็จริงเลยแต่ว่าแบบเราไม่ได้คิดที่จะจีบเขาหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็แบบก้าวมันชอบมาคอมเมนต์ไงก้าวเนี่ยนะตัวปั่นเลยจะบอกให้
อืม อืม
ตัวถือไม้พายเลย
เราไม่พายของเรือเหรอ
จริง ถือไม้พายของเรือเลย
ชิปเหรอ
รักนะก้าว
อ่ะแล้วน้องผมอีกคนหนึ่งอ่ะคือผมคุยกับเรื่องความรักเขากี่ทีนะเขาบอกสเปคนะมุ่งมั่นมากเลยนะเกรทวรินทรค่ะคนนี้เดี๋ยววิดีโอคอลไปให้คุยนิดนึงคุณแจ็คกี้คนนี้ยังไงเดี๋ยวให้คุยกับเขาค่ะ
เขารอคุณอยู่เขารอคุณนานแค่ไหนแล้ว
ใช่เขารออยู่ นี่
ฮัลโหลแจ็คกี้อุ้ยนี่หน้าเขาแน่นพร้อมเลยนะ
อันนี้คือหน้าธรรมชาติตอนตื่นมาเลยปะ
เฮ้ย เนี่ยเขาเป็นคนมี skill แบบนี้
ไวเป็นคนหัวไวมากใช่จริงๆแล้วคุยเรื่องสเปคความรักกี่ทีอ่ะแจ็คกี้จะบอกคนเดียวมุ่งมั่นมาเลยว่าสเปคฉันคือเกรทวรินทรแบบคมเข้ม
เขาไว คือถ้าถามพี่ก็เคยพูดกับเขาไปแล้วว่าแบบ
ว่า
ก็ดีใจที่เขาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาก็เคยเอาดอกไม้มามอบให้พี่ด้วยนะ
จริงเหรอ
บอกพี่เกดหนูขอบคุณมากเลยนะที่แบบว่าพี่แบบเป็นกระแสกับหนูอะไรอย่างเงี้ยตอน
อย่างนั้นเลยเหรอ
นั้นเราถ่ายงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเอาดอกไม้เป็นเชิงขอขมาเหรอ
ขอบคุณพลอยบ้า
เอาเหรอ นี่เขาก็โสดมานานล่าสุดเพิ่งไปขอคู่กับเขาเอง
เฮ้ยคุณโสดจริงเหรอแจ็คกี้ ไปขอคู่มาเหรอแจ็คกี้จริงป่ะนี่คือเรื่องจริง
เขาบอกว่าให้ถวายใจกันคู่อันนึงเนี่ยให้เขียน ตัวเองอีกอันนึงให้เขียนว่าคู่ที่ดีหนูก็เลยเขียนเป็นเกรทวรินทร
<laughs> จริงวะ เรานี่ชัดเจนจริง
นี่ไงนี่เริ่มเห็นผลแล้วไหมอยู่ดีก็ได้โคจรมาคุยกันเนี่ย
เดี๋ยวต้องได้เล่นละครด้วยกันด้วย
อุ้ยเหรอ
ถ้ามีโอกาสคิดว่าน่าจะมีบ้าง
เดี๋ยวจะเป็นผู้จัดเองเลยแล้วก็ ให้พี่มาเล่นกับหนู
อ๋อจัดเองเลยนี่คือคุณไปสนิทกับเขาได้ไงคุณมา
ก็ถ่ายละครด้วยกัน
อ๋อถ่ายละครด้วยกันอ๋อ
ใช่ อ่ะโอเคให้แจ็คกี้ไปทำงานแล้วขอบคุณมากแต่ว่าวันนี้ให้มาแบบเปิดเผยความรู้สึกแล้วก็เล่าเรื่องแจกันดอกไม้เป็นเกรทวรินทรเนี่ยแหละ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงนะแบบว่าฉันเล่นของใส่ดาว
อ๋อ ขอบคุณมากนะแจ็คกี้เดี๋ยวมีอะไรหลังไมค์กัน
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
อยากให้หลังไมค์มาบ่อยๆจังเลยอะค่ะ
บ๊ายบาย see you
บ๊ายบายค่ะ
ครับ น้องรักน้องรัก
น่ารักนะน่ารัก
แต่ผมไม่เคยร่วมงานกับเขา
เอ้าเหรอนี่ผมนึกว่าสนิทกันเพราะว่ามาทำ
ผมไม่เคยร่วมงานกับเขาเลยแต่ก็มีโอกาสได้คุยกันด้วยแล้วก็แบบว่าแจ็คกี้ก็จะเป็นแบบเหมือนไลน์คุยกันแต่คุยกันเรื่องอื่นอ่ะเรื่องแบบน้องน้ำตาลเงี้ยน้ำตาลเล่นละครผม
อืม
แล้วแจ็คกี้ก็สนิทกับน้ำตาลแจ็คกี้ก็มีแบบแซวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
แต่ผมว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่เป็นคนเคมีแบบดีนะหมายถึงว่าเคมีแบบค่อนข้างสาธารณะนี่ผมดูเมื่อกี้ก็เขินตามตอนคิดภาพพี่กับก้าวก็เขินตามนะ
จริงวะ
จริงทำไมก็ไม่รู้เป็นไหมรู้สึกว่าเขาแบบอยู่กับแบบไหลได้อะไม่รู้เหมือนกัน
ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง
<laughs> ถือว่าดีเอานี้ขอบคุณพี่เกณฑ์มากครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาร์ทครับ
ให้ฝากละครรายการหน่อยครับ
นอกจากละครช่อง3ที่ถ่ายอยู่หลายๆเรื่องนะปีหน้าน่าจะได้ดูกันแล้วก็ฝากรายการทาง YouTube แล้วกันครับคนดีที่ไหนซีซั่น2 ใช่
นี่ไปกด subscribe กันได้นะครับ
จริงๆมีช่องตัวเองช่องหนึ่งฝากจิ้มไปด้วยได้ไหม
ได้เลยขึ้น มา
Great Man Can Do พยายามจะทำช่องตัวเองที่เป็นเกี่ยวกับ Charity อ่ะเหมือนแบบดึงให้คนเข้ามาสนใจในเรื่องของการแบบช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอาจจะนำพาไปด้วยใช้ฟุตบอลเป็นตัวนำหรือให้คนเห็นช่องทางการที่จะช่วยเหลือที่อื่นๆล่าสุดไปทำกับมูลนิธิกระจกเงามา
ผมเห็นอยู่ที่พี่เอาของไปขนของอะไรใช่ไหมค่รับ
ใช คือล่าสุดไปทำมาเพราะว่าเห็นว่ามูลนิธิกระจกเงาเขาทำเพื่อสังคมจริงๆส่วนตัวก็เลยเอาตัวเองเข้าไปอินกับตรงนั้นแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากซึ่งอันเนี้ยผมมองไว้ว่าในอนาคตนะครับถ้าเรามีโอกาสมีเวลามากขึ้นจะคิดคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็ทำลงในช่อง Great Man Can Do เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆที่
โอ้โหนี่
ประมาณนั้น
หล่อใจบุญอีกโสดได้ไงเนี่ยพี่น้อง ส่งโปรไฟล์มาที่ช่องเราก็ได้นะเดี๋ยวเรา
ส่งมานะครับส่งมา inbox นะครับ
inbox มาก็ได้เดี๋ยวเราจัดให้พี่เกตเอง
ครับผม
พี่เกตขอบคุณมากเดี๋ยวไว้เจอที่สนามบอลครับขอบคุณครับ
<laughs> มาร์ทขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ แพ้เป็นพระ ชนะเป็นเกรท เฮ้ย <laughs> แล้วอารมณ์ล้วนๆ